สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลายโป่งๆอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เห็นแล้วก็น่ารักดีนะคะ เป็นเสื้อคอปาด เสื้อคอปาดนะคะ แขน แขนมีปีก แขนมีปีก เป็นลายถักที่ไม่ได้ยากค่ะ แต่มองภาพรวมออก ออกมาแล้วสวยดี อันนี้บุภาก็แนะนำเสื้อตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้ไหมซัมเมอร์ถักเนาะ จะสวย ไหมซัมเมอร์นะคะ ส่วนแขนนะคะ เป็นแขนปีก ตรงแขนนะคะ เขาจะใช้ ใช้หลักนะคะ ใช้หลัก ก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ ทำหลักเนาะ คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง โซ่ โซ่หนึ่งนะคะ แถวหนึ่ง แล้วก็มาทำแถวที่สองมาเป็นโซ่ ปักค่อมไปค่อมมาค่อมไปค่อมมาระหว่างหลักค่ะ มันก็จะได้ออกมาเป็นลายแบบนี้เนาะ ตรงแขนนะคะ ส่วนตรงชายก็เช่นเดียวกัน ตรงชายเนี่ยนะคะ ตรงชายเสื้อ ก็ทำลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็มาแต่งขอบหน่อยหนึ่ง อันนี้ตรง ตรงวงแขนนะคะ มันเป็นแขนบานใช่ไหมคะ ทำปีกตั้งแต่ประมาณเอวเลยนะคะ ทำปีก ทำปีกขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบุภาจะสอนเอ่อวิธีถักลายไว้ให้หน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะ อันนี้บุภาใช้ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กถักนะคะ เป็นตัวอย่างนะ ไหมพรมเส้นเล็กถักเป็นตัวอย่าง เนี่ยค่ะ ลายก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้สีกะปินะคะ สีกะปิ ซื้อมาจาก เอ่อ ซื้อมาจาก Lazada จำไม่ได้ละม้วนเท่าไหร่ น่าจะยี่สิบกว่าบาทค่ะ ยี่สิบกว่าบาทไม่แพงนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้รีดนะ ทีนี้ตัวอย่างบุภาจะเอาไหมพรม ไหมพรมเส้นเล็กนะคะ มาถักให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ส่วน เอ่อ เข็มบุภาใช้เข็ม หนึ่งจุดสาม นะคะ ถ้าไหมพรมเส้นเล็กสำหรับลายนี้นะคะ พอเราถักโซ่มาได้จนพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ รอบตัวเราแล้วนะ เผื่อๆหน่อยนะคะ อย่าเอาฟิตเกินนะ แล้วพอ พอมาถึง อย่าเพิ่งเอาโซ่มาชนกันนะคะ เราก็มาขึ้นตรงนี้ เป็นหกโซ่ หกโซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงสองจังหวะเนี่ยค่ะ อันนี้จุดเริ่มนะ แล้วก็สามโซ่ สามโซ่บน เว้นสาม สามโซ่บนนะคะ ช่องล่างก็สามเหมือนกัน สาม แล้วก็มาลงโซ่ที่สี่ โซ่ที่สี่นะคะ โซ่ที่สี่ เกี่ยว แล้วก็สามโซ่ สามโซ่นะคะ เว้นหนึ่งช่องค่ะ เว้นหนึ่งช่อง เว้นหนึ่งโซ่ นี่นะคะ นะคะ แล้วก็สามโซ่ สามโซ่บน สามโซ่ล่าง มาปักโซ่ที่สี่ค่ะ พันหัวเข็ม ปักโซ่ที่สี่ นี่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดึงสองจังหวะ เว้นสามโซ่ สามโซ่นะคะ ปักลงที่เดิม ปักลงที่เดิม ปักลงที่เดิมนะแล้วก็เว้นสามโซ่นะคะ สามโซ่บนสามโซ่ล่างก็ปักโซ่ที่สี่ สามโซ่ เว้นหนึ่งโซ่ เว้นหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็สามโซ่ สามโซ่ ปักโซ่ที่สี่ สามโซ่ นะคะ สามโซ่ ปักโซ่ที่สี่ สามโซ่ พอตรงที่พอเราถักจนจนจนจะหมดไหมแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เราก็เอามาชนกัน อย่างนี้นะคะมาชนกันเป็นวงกลมเนี่ยค่ะ มาชนกันแบบนี้ ตอน เราทำให้มันได้จำนวนลายแล้วก็ข้างล่างนี้ก็มามาผูกกันอย่างนี้ค่ะ มาผูกกันแบบนี้ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะคือถักหาลายก่อนว่างั้นเถอะทีนี้เราก็นับตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ให้มันลงคู่เนี่ยค่ะหนึ่งสองเงี้ยค่ะให้มันลงคู่ ถ้าถ้าถ้ารอบตัวนะก็ให้มันลงคู่กัน อันนี้บุภาจะทำให้ดู สามช่วงดอกนะ พอมารอบพอมาอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็บุภาใช้ใช้ ใช้พันหัวเข็มอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงนี้ อันนี้ได้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สี่ ห้าห้านะคะแล้วก็สามโซ่ สามโซ่ อันนี้ทำตรงนี้เป็นเหมือนตัว X นี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม อ่าแล้วก็สามโซ่จะได้จำง่ายเอาสามโซ่ นี่พันหัวเข็ม มันจะดึงไอ้นี่นิดนึงนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สามโซ่ อันนี้ปักตัวนี้หนึ่ง สอง สามแล้วก็สามโซ่ พันหัวเข็ม แล้วก็ดึงเลยค่ะเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าเนี่ยนะคะ พอมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะคะตัวอย่างลายนะ รอบนี้ก็ ตรงนี้ขึ้นสี่โซ่สี่โซ่นะคะ สี่โซ่ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งปักลงตรงตัวบนนี่ค่ะ อันนี้นะหนึ่ง อันนี้ที่สอง ให้ได้ห้าหลัก เว้นหนึ่งโซ่ สาม สี่หนึ่งโซ่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ให้ได้ห้าหลัก อย่างนี้ค่ะ ให้ได้ห้าหลัก แล้วก็สามโซ่ ปักลงตรงตรงกลางนี้นะคะตรงกลาง เนี่ย สามโซ่ ตรงนี้นะคะตรง ตรงห่วงมันนี้เลย ทำหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเว้นหนึ่งโซ่ ตามมือไปนะคะ สามโซ่ แล้วก็ตรงกลางตรงกลางนี่นะคะ สามโซ่ พันหัวเข็ม หนึ่งโซ่ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะมันจะได้ลักษณะนี้ พอมารอบนี้ ก็สี่โซ่ สี่โซ่ ถ้าเป็นหลักก็คือหนึ่งหลักค่ะแล้วก็ก็เว้นเว้นหนึ่งโซ่ แล้วก็ลงลงตรงกลางนี่นะคะ พันหัวเข็ม หนึ่งครั้งเว้นหนึ่งโซ่ อันนี้ปักตรงตรงหลัก ปักตรงหลัก หนึ่งเว้นหนึ่งโซ่ ลงตรงช่องกลาง เว้นหนึ่งโซ่ตรงหลัก เว้นหนึ่งโซ่ คือหลักแต่ละหลักเว้นหนึ่งโซ่ค่ะ นะ เว้นหนึ่งโซ่ ถ้าใช้เข็มหัวเล็กค่ะเวลาทำหลักเนี่ยมันจะมันจะสวยเวลารีดออกมานะคะ เวลารีดออกมา มันจะได้ทั้งหมดสามหกจะได้เก้าหลักนะคะ อันนี้จะได้เก้าหลัก แล้วก็พอมาดอกนี้เราก็ข้ามมานี่เลย มาปักตรงนี้เลย นี่นะคะ เว้นหนึ่งโซ่ นี่ค่ะ ลายลายถักจะไม่ยากนะคะแต่ว่าถักออกมาบุพาวารอบเอ่อ ภาพรวมมันจะสวยนะคะเสื้อตัวนี้แล้วมันก็ไม่ร้อนด้วยนะ คือใส่ คือท่านผู้ชมจะใส่จะใส่จะถักด้วยไหมพรมก็ได้ ก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามันเป็นลายโปร่งๆนะลายมันไม่ถี่ ลายไม่ถี่อันนี้ คอก็เป็นคอปัดๆไป สับบางทำเป็นหลักสับบางกัน ให้ได้เก้าหลักตรงนี้นะ เก้าไหม สามหกเก้าอ่ะเดี๋ยวจะได้ จะได้เป็นเหมือนพัดอย่างเงี้ยค่ะจะได้เป็นเหมือนพัดแบบนี้นะ พอมารอบนี้เราก็เป็นรอบที่จะขึ้นใหม่ รอบที่จะขึ้นใหม่นะคะ ถ้าเป็นมุม อันนี้สมมติว่ามันเป็นดอกใหม่นะ แต่ถ้าถักเป็นวงกลมดอกมันก็จะ มันจะตรงกันพอดีนะคะอันนี้ใช้สามโซ่ค่ะสามโซ่ สามโซ่ก็คือสามสาม ข้ามมาสามหลักเนี่ยค่ะ แล้วก็สามโซ่ ข้ามสามเช่นกัน แล้วก็สามโซ่ นี่นะคะ พอมาตรงนี้เราก็เป็นจุดเริ่มเนี่ยค่ะพันหัวเข็ม นี่นะ แล้วก็สามโซ่ คือจะมาเริ่มดอกใหม่ว่างั้นเถอะ หนึ่งสองสามนะคะ เว้นสามหลัก สามโซ่สามหลัก นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อันนี้สมมติว่ามันอยู่ตรงอีกมุมหนึ่งนะ นะคะจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอรอบต่อไปเราก็ไปขึ้น นี่นะคะ พอรอบต่อไปก็ไปขึ้น เหมือนจุดเริ่มเราเนาะ อันนี้ก็ทำเป็น พันหัวเข็มห้าครั้งนี่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สามโซ่ สามโซ่แล้วก็ตรงนี้ก็ตัว x หนึ่ง สอง สามแล้วก็สามโซ่ สามโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สามโซ่ หนึ่ง สอง สาม สามโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ ก็เป็นจุดที่จะเริ่มต้นใหม่ ต่อไปเราก็ทำทำหลักตัวนี้เนี่ยค่ะ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยค่ะ ลายมันก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ แต่พอพอเป็นภาพรวมพอเป็นภาพรวมมันก็จะสวยนะคะเวลาเรารีดอะ เวลาเรารีดมันก็จะเป็น เป็นเหมือนของแบบนะ เนี่ยค่ะเป็นเหมือนใบพัด อันนี้ตัวอย่าง นี่นะคะ เนี่ยค่ะก็ลองทำกันดูเนาะเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่แบบใส่สบายๆอีกตัวหนึ่งค่ะใส่ลำลองได้ผู้ใหญ่ใส่ได้นะตัวนี้นะคะ คือใส่แล้วคอก็เป็นปาดๆค่ะคอปาดแขนย้วยแขนย้วยนะ อันนี้บุภาก็จะใช้ใช้ไหมพรมเส้นเล็กเนี่ยค่ะลองถักดูเหมือนกัน เพราะว่า ก็ก็จะเป็นภาพรวมคือมันจะใส่แล้วมันไม่ร้อนน่ะก็เป็นลายที่แบบง่ายๆใส่ไม่ร้อน นะคะท่านผู้ชมก็ลอง ก็ลองทำดูหาไหมมาทำดูเนาะหลากหลายลายหลากหลายแบบค่ะลองทำกันดู ไว้ใส่หลายๆตัว ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเนาะของบุภาก็เชื่อว่าแบบก็มีเยอะอยู่ค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้ไม่ไม่ได้มาสอนเข้าตัวนะคะมาทำลายให้ดูค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ